สวัสดีครับ พบกับ Construction by Frame สองศูนย์ห้าเก้า นะครับ ในวันนี้เราพาลุยป่าเข้ามาชมงานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอรถขุดยี่ห้อจอห์นเดียร์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่มีโอกาสได้เจอตัวจริงนะครับ ก็ถือว่าดีใจมากครับที่ได้มาเจอ พอดีขับรถมาเรื่อยๆเข้ามาตั้งใจเข้ามาดูครับได้มาเจอพอดีครับลงจากกองหิน ตัวเดินถือว่าเร็วมากนะครับ เดินเร็วใช้ได้ครับ ในการทำงานวันนี้ก็จะเป็นการทอยหินขึ้นกองสต็อกนะครับ ย้ายจากกองใกล้ๆมาไว้ครับ ก็เป็นงานง่ายๆครับวันนี้ เมื่อกี้ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่คนขับนะครับ พี่เขาบอกว่ารุ่นนี้ความแรงหายห่วงครับ เครื่องยนต์ถือว่าแรงมากครับ คล่องตัวทำงานเร็ว เร็วทั้งตัวเดินและความคล่องตัวของตัวรถเลยครับ สามารถยกของหนักๆหรือขุดแข็งๆได้สบายครับ โดยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลสี่สูบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้า เป็นเครื่องยนต์ของจอห์นเดียร์เองนะครับ เครื่องยนต์จอห์นเดียร์ PowerTech Plus สี่ศูนย์สี่ห้า ครับ ก็รู้สึกว่าทั้งตัวเดินหรือหรือทั้งคันนะครับ น่าจะเป็นของจอห์นเดียร์หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นงานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ ช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงสถานีเขาชัยราชครับผม ก่อสร้างโดยบริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ ครับมาต่อกันที่ตัวรถก็รุ่นนี้ผลิตในประเทศจีนนะครับ Make in China ครับ น้ำหนักตัวรถก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กิโลนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซน บุ้งกีประมาณ หนึ่งคิวนะครับ จากที่สอบถามพี่คนขับมาครับ ในรุ่นนี้คือเป็นซีรีส์หนึ่งนะครับ หรือรุ่นหนึ่งนั่นเองครับ นำเข้าโดย บริษัท เอส บี ไอ จี นะครับ ก็ เรียกง่ายๆคือบริษัทซิโนไทยนำเข้ามาจัดจำหน่าย และนำเข้ามาใช้นะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยครับ หากท่านใดสนใจสามารถ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ก็ ราคาไม่แรงครับ รถขุดรุ่นนี้ อยู่ประมาณ สามล้านกลางๆถึงสามล้านปลายๆครับ ถือว่าน่าเล่นทีเดียวครับ สำหรับแบรนด์อเมริกาด้วยครับ มาครับ รถบรรทุก ยู ดี อ่า บรรทุกหินมาส่งแล้วนะครับ วิ่งใกล้ๆครับ ห่างกันประมาณ สองร้อย เมตรครับ เลยวิ่งอยู่คันเดียวครับตอนนี้ ก็จะเป็น ยู ดี Quester นะครับ ซี ดับเบิลยู บี สองแปดศูนย์ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าครับ กระบะท้องเรือของอู่พนัสนะครับ ก็บึกบึนทั้งรถทั้งกระบะครับ เข้ากันดีครับ ดูสวยงามเลยครับ ถูกหนักลุยในหน้างานสบายมากครับรุ่นนี้ เครื่องยนต์แรงเพียงพอครับ มาครับ เราไปชมการทำงานกันต่อเลยครับ ก็คันนี้ใช้งานมา หกพัน กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังดูดีนะครับ ทั้งสภาพรถและ ชิ้นส่วนต่างๆของรถนะครับ พี่คนขับบอกว่าสอบผ่านครับรุ่นนี้ ใช้งานได้ดีครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดก็เก็บไว้เป็นตัวเลือกได้ครับรุ่นนี้ มาเปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับ ใจผมอยากจะ ไปยืนฝั่งโน้นนะครับ แต่มันจะค่อนข้างย้อนแสงครับ เลยจำเป็น ต้องยืนอยู่ด้านเดียวครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ รถไฟทางคู่ ในช่วง ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ ก็จะส่งงาน ช่วงเดือนเมษาปีหน้านะครับ ปีหกห้าครับ ก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ครับ ในส่วน ช่วง อำเภอหัวหินถึงประจวบคีรีขันธ์ก็จะแล้วเสร็จในปลายปีนี้ครับ ช่วงนั้นจะเป็นงานก่อสร้างของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ก็มีการเริ่มสัญญาก่อนโครงการนี้นะครับ โครงการนี้ก็จะไปสิ้นสุดที่ตัวจังหวัดชุมพรนะครับ อำเภอเมือง ก็วันนี้พี่คนขับใกล้จะเลิกงานพอดีครับ ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ ลำบากเลยครับ ถ้าไม่ได้ Mighty X คันนี้นะครับ เข้ามาดูงาน อันนี้ก็จะเป็น มอเตอร์เกรดเดอร์นะครับ หรือรถเกรดเดอร์ของ John Deere ครับ หกเจ็ดศูนย์ จี เสียดายครับ ตอนนี้ผมไปเจอรถจอดอยู่นะครับ ไม่ได้ทำงานครับ รูปทรงก็ถือว่า หล่อเหลาเลยนะครับ แข็งแกร่งบึกบึนครับ สอบถามมาว่าเครื่องยนต์แรงมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ